inazuman มนุษย์ไฟฟ้ามหากาฬสุดคลาสสิกจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผลงานของปรมาจารย์โชตาโร่ อิชิโนโมริ อีกแล้ว คนเดียวกับผู้สร้างคาเมนไรเดอร์และซูเปอร์เซนไต เรื่องราวของวาตาริโกโร่ เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ มีพลังจิตต้องมาต่อสู้กับองค์กรชั่วร้าย จักรพรรดิบัมบาที่จะยึดครองโลก จุดเด่นที่สุดคือการแปลงร่างสองขั้นตอน โกโร่จะตะโกน โชริกิ โชไลฟ์ แล้วแปลงเป็นร่างดักแด้สีขาว เมื่อสะสมพลังไฟฟ้าเต็มที่จะตะโกนว่าโชริกิ โชไลฟ์อีกครั้ง หลังจากระเบิดออกจากดักแด้กลายมาเป็น inazuman ฮีโร่ชุดสีฟ้าที่มีพลังสายฟ้า inazuman ถือเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของระบบแปลงร่างหลายขั้นตอน ในฮีโร่ยุคหลังเช่น Cash Off ของ Kamen Rider Kabuto นั่นเอง
轟くバンバの。